สิบอกอืม
หลานคนคนนั่งยืนบ่พ่อ
ผู้ผู้ที่สอง
จ้า
อืม
ถามคุณแม่อยู่บางหัน
เออผู้ที่สอง
นี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นเอาผ้าห่มคลุ้มโป่งไว้
เออ ให้กันเล่นน้ำเศร้า
อ๋ออีกสี่มื้อจังสิบอก
แมนอีกสี่มือจังสิบอก
หลานคือหูจักความพดเนาะ
หลานเพิ่นเป็นตาฮักตาฮัก
งวดที่แล้วบอกห่างเดียวใช่ไหมครับ
แมน
ล่างอย่างเดียวห้าสี่
ห้าสี่
หลายงวดติดแล้วใช่ไหม
มันมีตั้งแต่หาหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหา
ครับ
หาหนึ่งหนึ่งหาบอกเบิดอัน ตั้งแต่พุ่นละมา
อืม
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มบอกมา
เออหาหนึ่งแล้วก็หนึ่งหา
จักงวดแล้วพ่อแต่หลานบอก
แต่มันเข้ามาสามงวดสามงวดเมื่อกี้นี่เออหาหนึ่งกับหนึ่งหาที่สามอิหยัง
ห้าศูนย์
เออหาศูนย์นี่หาศูนย์นี่บ่ถือสิหาศูนย์บ่ถือถือแต่อันหาหนึ่ง
อืม
แต่หาศูนย์นี่ได้นำอาจารย์เพิ่นมาเอาอยู่ฟังหวยนี่เพิ่นมาเอาฮอดพี่ละอาจารย์เพิ่นมาอืมบ้านนี้งวดเมื่อกี้นี่ก็เลยไปหาเพิ่นแม่นว่าล่ะ
ครับ
ก็เลยอันเพิ่นก็เลยยกเลขให้เบิ่งว่านี่ล่ะ ผมก็ฟันธงเลย
ค่ะ
อ่า
ฟันทุ่งตัวใดก็
หาซี่เม็ดเดียว
ไม่ต้องกลับ
เออไม่ต้องกลับ
เน้นไปที่ใจกว่าพ่อ
ฮะ
เน้นไปที่ใจกว่าพ่อเน้น
เน้นหาซี่ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ
นี่แหละครับพ่อเตียงพ่อ
แต่เออพ่อเตียงนะครับนี่อืม
ของแท้
พ่อเตียงของแท้นะครับ
พ่อ
ตามถึงที่โอ้ยบาง
ตามจนเจอ
ส่วนมากตัวมาจากหลานนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
มาจากหลาน
ฝันเหรอครับ หรือว่า
บอลบอกเป็นโตเลย
หลานพ่อนี่นะ
ครับ เนี่ยมันเป่าอยู่โพดมองหัวรถนี่โพดน้อยนี่
ผู้หญิงผู้ชายพ่อ
ไม่ยิ่ง
ผู้หญิง
มันตะกี้มีต้นต้นย่อไม่ย่อแล้วมันเป็นคือประตูนี่เด้ มันเป็นคือประตูนี่ มันสิมันสิเว้าคือประตูนี่มันก็ไปเคาะประตูอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอืมแล้วเพื่อนมันก็บอกว่าห้าหนึ่งมันก็บอกพ่อว่าห้าหนึ่งมันก็ออกห้าหนึ่ง
ซื้อได้
เราเห็นผี
บาดนี้ ผมตัดออกแล้ว ผมเอาหินเข้าไปนะมันเบียดรถ ผมก็เลยตัดออก บาดนี้ผมก็ปวดขาเด้หมอทำอยู่นี่ว่า ไปตัดเฮือนเพิ่นว่าซั่นก็เลยเฮ็ดหอให้เด้เฮ็ดหอให้
เฮ็ดหอยเพิ่นแล้วนะครับ
บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกสี่ห้าหาเออห้าสี่วันกี้นี่อืม
อืม
บาดนี้อีกสี่มื้ออืม
ค่ะ
ต้องทำใจก่อนเออสี่มื้อ
บ่คันได้ไปเว้าอีกบ่
บ่เขาอันนั้นมันบ่ได้เด้
อืม
เออมันมา
ต้องให้เพิ่นเว้าเองบ่พ่อ
เออ มันสิบอกเขาเอง
จ้า
มื้อเช้านี่ผมไปรับเอาในบ้านอืมเขาบ่ได้อยู่นี่เด้
ค่ะ
เขานอนในบ้านบ้านนี้พ่อแม่เขาไปเฮ็ดงาน ผมก็ไปรับเอาบ้านนี้มันก็ถือขนมมามันก็บอกพ่อพ่อสีขนมให้หนูหน่อย มันก็เทให้หมดเลยห่อหนึงอ่ะ
อืม
มันเทให้หมดเลยว่าแบ่งให้เพื่อนว่าซั่นมันว่า
เพื่อนอยู่นี่
เออ เพื่อนอยู่นี่ล่ะ
สิมีผีเด็ก
มีหมู่มาเล่นน้
อืม
บ้านนี้มันก็บอกว่าเทขนมแล้วจุดเทียนให้ด้วยพ่อว่าซั่น ก็เลยจุดเทียนให้มัน
จักขวบค่ะนี่หลาน
สิบ่สามขวบสี่ขวบบ่หึ
อ้าจังไดจังเฮ็ดเป็นเนาะ
ก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวเอิ้นมา
หลานอยู่ไหมพ่อ
อยู่แตงโมแตงโม
เออ
แตงโม
แต่ขอถ่ายรูปเพิ่นก็เอาผ้าห่มมา
คุ้มคันเพิ่นว่านี่บ่เป็นหยังนะพ่อเด้อ
เออเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
บ่เป็นหยังเด้อจ้าให้พ่อเว้าก็ได้
รอเด้อครับ
ฮอดมื้อเช้านึงก็บอกว่าอีกสี่มื้อแล้วพอว่าซั่น
แต่ว่าตามที่เพิ่นเคยบอกพ่อมานี่เพิ่นบอกมาจากงวดแล้วก็ค่ะ
สามงวดที่เข้ามานี่
สามงว
เออสามงวด
อันแทนงวดที่มาเนี่ยเป็นงวดที่สี่
งวดที่สี่งวดที่สี่
แต่ว่าก็ถือตลอดเลย
ถือ
แต่ก่อนก่อนก่อนที่เพิ่นสิให้เนี่ยบอกตัวเลขพ่อนี่เพิ่นมีปฏิกิริยาจังใดก็
บ่
บ่มีบ่
บ่มี
แต่ว่าพ่อคือว่าเพิ่นย่างไปคุยกับ
เออก็คุยคุยกับอันนั้นล่ะ คุยกับโพดน้อยน่ะตะกี้มีต้นย่อแล้วมันจะเป็นแผล
ค่ะ
เป็นแผลต้นย่อมันเป็นแผลเป็นคือประตูนี่ล่ะ
ครับ
มันก็ไปเคาะ
อืม
ต้นย่อน่ะ
เคาะเว้า
เออเพื่อนเพื่อนออกมาออกมากันเขาบอกว่าไปคุยกับเพื่อนเพื่อนไปบิ๊กซีมันว่าเออ
โอ้จักไปฮอด
เออ
บิ๊กซี่
มันว่าเพื่อนไปบิ๊กซีเพื่อนจะไม่มาเลยว่าสันมันว่าว่าอะไรก็คนหัวลุกขึ้นกันนะผู้อยู่นี่กันเลย
แต่ว่าพ่อนี่บ่เห็นหยังจักเที่ย
บ่บ่เห็น
โอ้ค่ะ
แต่ก็แข็งอยู่มีมีมีผู้หนึ่งมาขี่ซาเล้งขี่สามล้อมาเอากระเบื้องมาส่งผม มากระดิ่งก็เจ้าดังเด้โอ้แข็งคักเนาะมึงนี่ว่าซั่นก็เจ้าว่า แต่ผมอยู่นี่บ่เป็นหยัง
ผู้เพิ่นสัม
บ่เป็นหยัง
ผัสได้
อืม
เด็กหน่อยเพิ่นมักมีจิตสัมผัสเนาะ
แม่นอืม
เพิ่นมักเห็นในสิ่งที่เฮาบ่เห็น
แม่นแม่นแม่นอืมเรื่องเรื่องเทือมันขี่ซาเล้งเมื่อกับแม่มันก็ มันมีบ้านหลังหนึงที่อันเอาเสาไม้มาเฮ็ดเสาโซ่ มันว่าแม่แม่แม่ผีผีว่าซั่นมันชี้ใส่เสาเฮือนเขาเจ้าเฮือนใหม่เฮือนโซ่เสาใหม่เห็นนะมันว่าผีผีว่าซั่น
บ้านนี้เขาว่าเป็นแม่รัดเด้
ก็คือต้องรออีกสี่วันนะพ่อ
เออต้องรออีกสี่วัน
ครับ
ส่วนโตพ่อฝันบ่
บ่
บ่ฝันยัง
อืมฝันก็บ่เขา
ถ้าเอาน้ำหลาน
ถ้าเอาน้ำหลาน
อุ้ยหลานบอกแม่นปานพ่อเสือน
เออ โอ้ยแต่ธรรมดาได้รถเป็นคันเลยดิ
ได้ก็พอ
ได้รถ
แม่น
ได้รถอะไรพ่อได้รถอะไรได้รถเป็น
บ่ บ่เพิ่นนะที่หลานบอกหั้นนะ
โอ้
ตั้งแต่หลาน
เอาแม่นตัวมันสามงวดแล้ว
ถ้าใจถึงได้เป็นเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นถ้าใจถึงอ่ะ
สามงวดติดแล้วบ่พ่อ
บ่เว้นศูนย์หา
โอ้
เว้นแต่ศูนย์หา
เว้นศูนย์หา
จะบอกตรงๆบ่คะพ่อ
ตรงๆนี่ละสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่ละ
โอ้ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลยแล้วก็คู่เดียวด้วย
โอ้
บอกตัวเดียวเนาะ
บอกตัวเดียวเลย
คือหาซี่หั่นล่ะ
หาซี่ก็บอกตัวเดียวเลย มันบอกแต่กลับอยู่ดอก มันบอกว่าซี่เอ้าคันใดซี่ตัวเดียวสิเอาหยังใช้บ่ได้ได้เงินน่ะเอาหาใช้ว่าซั่น
อืม
ก็เท่านี้แหล้ว
ผู้พ่อพันมักหาซี่
เออ
พ่อ
ก็เลยก็เลยว่า
เลย เน้นตัวเดียวเลย
เออ ก็เลยว่าหาซีเลยอืมเพราะว่าผมเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งหยังกับมันนั่นเลขซีมันอยู่หลักหน่วยอะนะผมก็เลยฟันธงเลยว่าห้าสี่
ล่างอย่างเดียว
ล่างล่างพร้อมเนาะเหมือนเนาะ
แมนอืม
ว่า
ยังว่า
กลับที่ถามหนู
บ่ต้องกลับพร้อมเนาะ
กลับบ่บ่
เราชัดเจนเลยแหละจน
โอ้ก็ยังว่าคนโทรมาว่าซั่นหมู่ซุมคู่เขาก็โทรมาเอ้ยมึงได้หลายปานใดว่าซั่นโอ้ย
เพิ่นเห็นคลิปอีพ่อ
อืมพระเจ้าเห็นคลิป
พ่อก็บอก YouTube อยู่เพราะเราพ่อเราก็ดีอยู่ YouTube ฟ้าไปหาเด้อไป
อ่าแม่นอยู่อืม
เด้อก็บ่ได้
มื้อนั้นพ่อบอกหางเดียวจังใด
บ้านนี้ ผมผมไปซื้อแล้ว
หา บอกแม่
ผมไปซื้อแล้วเฮ็ดจังไดไปบอกเขาว่าบน200ล่าง50ผมก็งงผมคือกัน
โอ้ดวงมีซ้ำนั่นเนาะ
เออ
ดวงนะพ่อเนาะ
บ้านนี้ ซื้อมาแล้วเอามานอนเสียงก็บ่ฝันอีหยังอืมแต่ผมมักไอหลีบาทนี่ผมเปลี่ยนจากตัวนี้ได้บาทนี่เปลี่ยนจากตัวนี้ ผมไปซื้อ73 72อืมไปทุ่มตัวนี้หมด4,000
เปลี่ยนใจมาก
ก็เอิ้นว่าดวงเนาะพ่อ
ดวงอีหลีเนี่ยว่างวดนี้สิบ่ซื้อ บอกยายแล้วว่าบ่ซื้องวดนี้งวดนี้สิบ่ซื้อเลย
บ่ซื้อเลย
อืมงวดนี้แค่ยายซื้อผู้เดียว
ยาย
แสดง
อันใดก็
ยายเพิ่นดวงดวง
แสดงว่า
แม่
ที่ได้เยอะนี่ยายใช่ไหม
ยายงวดงวดที่แล้วก็ยาย
งวดที่แล้วยายได้เท่าไหร่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้สองหมื่น
งวดนี้ได้เยอะไหมยาย
งวดนี้ได้หมื่นเจ็ดเออหมื่นหกงวดนี้ได้หมื่นหก
กันเลขแล้วก็ว่าร้าน
ขนาดตรงๆเนาะพ่อเนาะ
อ๋อแม่น
แต่ร้านที่บอกน่ะเป็นร้านสาวแม่นบ่
หลานสาวบ่แม่นหลานสาวเหลนเหลน
เห
เป็นเหลน
เพิ่นอายุจักปีแล้วจ้ะ
ครับ ใช่เหรอฮึ
บ่บ่เป็นหยังถามเพิ่นอายุจักปี
เท้า ไอ้แตงโมจักปีจะเท่าเออ
รอบเด้อพ่อยกไปรอบ
ใบนี้
อันนี้คนละทางเด้อค่ะ
ใบนี้นะ ที่
อันนี้อันนี้ของงวดที่แล้วนะพ่อเนาะ
งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาอืม
อืม
ถามว่าพ่อมักตัวใด
อ่า
งวดก่อนน่ะ พ่อว่าอั่นมักตัวใด
หาซีเม็ดเดียว
อันนี้เป็นงวดที่
ปล่อยเลย
เออ
งวดวันที่ 16 มีนา
ค่ะ
68หลานผมบอกมาแล้ว
ตัวไหน
45
ๆชี้หาย
ตัวเก่า
ตัวเก่า
บ่ไปใส่บ่พ่อ
บ่ไปใส่45 แล้วก็กันไว้แน่
ตัวไหนพ่อ
กันบนกันล่าง
ค่ะ
กันบนกันล่าง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หางเดียวเหมือนเดิม
หางเดียวเหมือนเดิม
คุณพ่อ
ครับ
บริยินครับทั้งที่ครับ
สี่ห้า
ครับ
สี่ห้าแต่ให้ซื้อบนล่างงวดนี้บ่ว่าฟันธงให้ล่างให้บน ให้ซื้อเบิดกลับไปนํ
ครับ
ครับ
หลุด
น้อยผู้เก่าน่ะบอก
ผู้เก่านี่แหละนี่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 มองมัน
ตอนแรกว่าจะอักสักหน่อยใช่ไหมพ่ออักไม่อยู่แล้ว
ฮะ เออว่าผมบอกมันก็บอกผมอยู่ทีแรกกันว่า อีกสี่วันว่าซั่น
ครับผม
ถ้าสิเอา ถ้าสิเอา สามตัวก็คือสี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
ครับเพราะว่ามันบอกว่าอีกสี่วัน
อืม
ก็เลยเอาสี่สี่ห้าเลย เป่าหน้า
ครับผม
ลุดปากมาเลย
ครับ
จากว่าหอดพระเจ้า
บอกสี่สามบ่แม่
แมน
บอกเพิ่มบ่แม่
เออ บอกเพิ่ม
สี่สาม
แมน
หลานหลานน้อยเนี่ยนะ
หลานน้อยนี่ล่ะ
น้องแตงโม
นี่ล่ะ
น้องแตงโมนอนอยู่ผู้บอก
นอนเนี่ย
ผู้นอนหลับอยู่เด้อ
นอนหลับ
อืม
ผู้นอนหลับอยู่
สี่สามนะครับ
น้องบอกว่าสี่สามบอกพระเจ้า
บอกแต่สี่หามิแต่ว่าสี่หาแบบบอกสี่สามมีจังไดล่ะเจ้า
ไปบอกพระเจ้านี่ตีแม่
ไปบอกเขาเจ้าแน่ว่าซั่นมาบอกบ่ม่วนเถอะว่าซั่นแม่ว่า
อืมครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเตียงนะครับ ผมที่ว่าหลานมาบอกนะครับ หลานมาบอกนะครับ ผมภูมิเจ้าที่มาบอกนะครับเพื่อนเป็นเป็นผีนะครับเป็นเพื่อนนะฮะครับผมงวดนี้ให้ตัวเดิมนะครับ ให้สี่ห้าห้าสี่นะครับ FC ครับ แล้วก็พ่อก็ตีเป็นสี่สี่ห้านะครับ ตอนแรกว่าจะอักเอาสักหน่อยนะครับ อดไม่ไหวนะครับ ต้องบอกเนาะครับก็เป็นแนวทางเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ